สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงชะตา ชาวราศีพฤษภและชาวลัคนาราศีพฤษภ ในช่วงของเดือนมกราคมเป็นคลิปแบบสรุปย่อๆ ชาวราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมจนถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายน ส่วนชาวลัคนาราศีพฤษภคือท่านที่ทราบวันที่เกิดเวลาเกิดปีเกิดจังหวัดเกิด หรือว่าท่านเคยไปผูกดวงชะตากับหมอดูโหราศาสตร์มาแล้ว ท่านพื้นดวงของท่านมีดาวจันทร์แล้วก็ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ลัคนาราศีพฤษภเรียกได้ว่าท่านเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภ การทำนายดวงชะตา ดูดวงชะตา แบบลัคนาจะมีความแม่นยำมากกว่าแบบราศีเพราะว่าเป็นพื้นดวงของตัวท่านเอง ส่วนแบบราศีจะเป็นการทำนายดวงแบบคร่าวๆ โดยการนำเอาดวงดาวดาวจันทร์แล้วก็ดาวอาทิตย์มาสถิตอยู่ที่ราศีนั้นๆนะคะ แล้วก็ผูกดวงออกมาร่วมกับดาวอื่นๆที่สถิตอยู่ในภพเรือนต่างๆ การเข้ามารับฟังรับชมคลิปนะคะ ก็ขอให้ฟังเพื่อเป็นไกด์นำทาง เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ฟังเพื่อเป็นข้อแนะนำข้อปฏิบัติคร่าวๆนะคะมิได้เป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วย ชาวราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมจนถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายน ดาวประจำตัวคือดาวศุกร์ เลขศาสตร์คือเลขหก ธาตุดิน สัญลักษณ์คือวัว ในเรื่องของการงาน เราจะดูที่ ดาวราหู ในเรื่องของการเงินเราดูที่ดาวพุธ ในเรื่องของความรักเราดูที่ดาวอังคาร ในเรื่องของครอบครัวเราดูที่ดาวอาทิตย์ ในเรื่องของโชคลาภจะดูที่ดาวพฤหัส ดาวพฤหัสเพิ่งมีการโคจรเคลื่อนย้ายในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นะคะ พละกำลังของดาวพฤหัสอาจจะส่งผล ได้ไม่เต็มที่นะคะ ในการช่วยเหลือเรื่องของโชคลาภของชาวราศีพฤษภนะคะ ก็คงต้องรอไปถึงช่วงของปลายเดือนก่อนนะคะ ให้กำลังของดาวพฤหัสโดดเด่นเป็นเกษตรนะคะ เรามาดูภาพรวมในเรื่องของการงานของชาวราศีพฤษภ การงานในช่วงของต้นเดือนมกราคม โอกาสดีๆที่จะมีเข้ามาสำหรับชาวราศีพฤษภ ใครที่ทำงานติดต่อเกี่ยวกับการประสานงาน การใช้คำพูดนะคะ ในการติดต่อประสานงานเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆนะคะ มีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา สำหรับคนว่างงานคนตกงานนะคะ ถ้ามีการไปสมัครงานที่ไหนก็จะได้รับโอกาสได้รับเข้าที่ทำงานใหม่นะคะสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับผู้ใหญ่นะคะ แวดวงสังคมการทำงาน ที่จะต้องมีการสื่อสารกับผู้ใหญ่ให้ระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสารที่ไม่เข้าอกเข้าใจกันนะคะ อาจจะมีปัญหา กับผู้ใหญ่ในสายงานของท่านที่ท่านทำได้ ในเรื่องของชีวิตการงานนะคะในช่วงต้นเดือนไปจนถึงกลางเดือนอาจจะมีความวุ่นวายบ้างบางบางครั้งนะคะแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นทุกสิ่งอย่างเนี่ยอาจจะมีเข้ามานะคะรวมทั้งการนำเรื่องเก่าปัญหาเก่าปัญหาส่วนตัวมาคิด เกี่ยวกับ การใช้จ่ายหรือว่าชีวิตประจำวันที่จะต้องบริหารจัดการในเรื่องของการเงินนะคะก็สำหรับบางคนบางท่านชาวราศีพฤษภนะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการที่จะ ใช้จ่ายในเรื่องของหนี้สินต่างๆการสร้างเนื้อสร้างตัว รายจ่ายต่างๆบ้านรถ ที่อยู่อาศัยนะคะส่วนในเรื่องของด้านร้ายให้ระวังในเรื่องของ อาจจะมีโอกาสถูกชักนำไปสู่การกระทำที่ผิดกฎหมายผิดศีลธรรมได้ ในเรื่องของการเงินระวังหนี้สินต่างๆที่จะต้องมีการหมุนเวียนเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามการใช้หนี้ใช้สินของชาวราศีพฤษภให้ระวังในเรื่องของการใช้คำพูดคำจาการโต้แย้งการขัดแย้งเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งเงินทองนะคะปัญหาเกิดมาจากคำพูดที่พูดเกี่ยวกับอาจจะบางคนบางท่านมีการปล่อยเงินกู้นะคะอาจจะมีการถกเถียงกันในเรื่องของการเงินก็เป็นได้นะคะระวังในในเรื่องของการบริหารจัดการการใช้จ่ายหนี้สินต่างๆการผ่อนส่งไม่ทันส่งไม่ทันจ่าย ให้มีการวางแผนใน การใช้จ่ายหนี้สินนะคะหรือว่ารายรับจะจ่ายให้รอบคอบส่วนในเรื่องของความรักถึงแม้บางเรื่อง ในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินภาพรวมแล้วจะไม่โดดเด่นนะคะแต่ส่วนสำหรับใครที่เป็นโสดชาวราศีพฤษภในเรื่องของความรักนั้นโดดเด่นเป็นพิเศษจะมีคนเข้ามาหลงไหลได้ปลื้มในความสามารถในความน่ารักในความสวยในความ พิเศษในด้านของความพิถีพิถันเอาใจใส่ชาวราศีพฤษภเป็นพิเศษนะคะก็ถือได้ว่าความรักของคนโสดโดดเด่นตั้งแต่ต้นปีไปจนถึงปลายปีส่วนสำหรับคนที่มีคู่แล้วควรระวังในเรื่องของการไปบริหารเสน่ห์หรือความเจ้าชู้ ของตนเองให้มีการลดลดลงบ้างเพราะอาจจะเกิดความวุ่นวายหัวใจไปกับคนข้างๆและครอบครัว ส่วนเรื่องสุขภาพให้ระวังในเรื่องของ โรคภูมิแพ้โรคลมชักโรคหอบหืดโรคกรดไหลย้อน การเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภของชาวราศีพฤษภ ควรไปบูชาสักการะพระราหูหรือพระพิฆเนศตามสะดวก ตามสถานที่ต่างๆใกล้บ้านแล้วขอพรโชคลาภจะสุขสมหวังแล้วก็มีการทำบุญร่วมด้วยนะคะไม่ว่าจะทำบุญในด้านต่างๆนะคะเกี่ยวกับสถานสงเคราะห์นะคะตามแต่โอกาสที่สะดวกก็ถือได้ว่าเป็นการหนุนนำดวงชะตาชีวิตของท่านให้ประสบผลสำเร็จในเรื่องของโชคลาภนะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปภาพรวมของชาวราศีพฤษภประจำเดือนมกราคมนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะแล้วก็กด เป็นกำลังใจด้วยนะคะขอบคุณค่ะ